พวกเรานักกีฬาใจกล้าหาญเชี่ยวชาญชิงชัยไม่ย่นย่อคราวชนะรุกใหญ่ไม่รีรอคราวแพ้ก็ไม่ท้อกัดฟันทน ฮึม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 กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ ฮ่า ให้ฮ่า ให้กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษแก่กองกิเลสทำคนให้เป็นคน ผลของการฝึกตน เล่นกีฬาสากลตาลาลา ร่างกายกำยำ
ขอให้ลูกๆนักเรียนได้มีความสุข ได้แสดงออกในด้านกีฬาอย่างเต็มที่ และสำคัญที่สุดครับ คือมีน้ำใจเป็นนักกีฬา คือรู้แพ้ รู้ชนะ และรู้อภัย บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้ว กับผมขอเปิดการจัดการแข่งขันกีฬากรีฑานักเรียน สพปขอนแก่นเขตสองเกมรอบคัดเลือก สายตะวันตกประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บัดนี้ครับ
เพื่อความเป็นสิริมงคล เรียนเชิญครับ เรียนเชิญคณะผู้บริหารด้วยนะครับเรียนเชิญคณะผู้บริหารด้วย นะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลของการแข่งขันกีฬาในปีนี้ นะครับ ยิ่งใหญ่จริงๆครับ เรียนเชิญคณะผู้บริหารเราด้วยนะครับ สวยงามครับ ขอเสียงปรบมือให้กับการแข่งขันกีฬากีฬานักเรียนนะครับ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ
ฮึมฮึมกีฬากีฬาเป็นยาวิเศษฮ่า ให้ฮ่า ให้กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษแก่กองกิเลสทำคนให้เป็นคน ผลของการฝึกตน เล่นกีฬาสากลตาลาลา